สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็วันนี้มาพบกันนะครับวันสิ้นเดือนพอดีนะครับวันที่ 30 นะครับ 30 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2566 นะครับลูกค้าหลายท่านก็เงินออกวันนี้นะครับรวมถึงที่ร้านเราด้วยนะครับพนักงานทุกคนก็วันนี้ก็เงินออกนะครับมีเงินใช้จ่ายนะครับใช้สอยนะครับ ล้อตัวนี้นะครับผมมานำเสนอเลยนะครับในช่วงสิ้นเดือนเลยนะครับสำหรับล้อที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในล้อที่หายากนะครับแล้วก็ยอดนิยมด้วยเอามาไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ๆคุณผู้ชมนะครับเงินหมดก่อนนะครับไม่มีเงินซื้อล้อนี้ไม่ได้นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับเป็นสเปค5รู 114.3 นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถโตโยต้า5รูมาตรฐานทุกคันเลยนะยกเว้นตระกูลอัลติสวิทพิอุสโคล่าแล้วก็เซนต้านะครับนอกนั้นใส่ได้หมด นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อฉลองครบรอบ 60 ปีโตโยต้า นะครับ 60 TH นะครับ 60 ปีโตโยต้าถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก่อนตอนที่ผมยังเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนั้นโตโยต้าเพิ่งครบ 50 ปีที่ ออกมาเป็นเพลงดาเอนโดฟินนะครับร้องเพราะๆเลยตอนนั้นนะแต่ผ่านมาเร็วมากเลยนะผ่านมาเป็น 10 ปีแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 นะครับล้อของ Camry ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อกว้าง 8 ออฟเซ็ตอยู่ที่ 50 นะครับผม ล้อแท้เลยนะครับสวยงามนะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องลวดลายหน้าตามันคือลายเดียวกันกับตัว Toyota Camry Minor Change นะครับที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าที่ครบรอบ 60 ปีเข้าไปทำเป็นรมดำนะครับแต่จริงๆมันคือล้อตัวเดียวกันนะครับคุณสามารถใส่ข้ามรุ่นกันได้นะครับไม่มีปัญหาเช่นคุณซื้อรถ Camry ที่ไม่ใช่ตัว 60 ปีนะครับจะเอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้ไหมได้เลยนะครับใส่ได้ทุกคันนะครับสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับตอนนี้เรามีชุดเดียวเท่านั้น นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ